มามีมีของมาส่ง ก็ EP นี้จะเป็น EP ของเรื่องความสะอาดกันบ้างแล้ว คือหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะแบบคิดว่าการนึ่งฆ่าเชื้อขวดนมฆ่าเชื้อของต่างๆ อาจจะไม่จำเป็นมาก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการนึ่งการฆ่าเชื้อเนี่ยคือเป็นแบบสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเพราะมันเป็นเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยมากๆ เราอ่ะไม่รู้หรอกว่ามีเชื้อโรคตัวไหนอยู่ในขวดนมหรืออยู่ในของบ้าง จริง ๆ ที่เราล้างแล้วเนี่ยก็สะอาดแล้ว แต่แบบมันอาจจะไม่สะอาดพอสำหรับเด็กน้อยเนาะก็คือหมอที่เราแบบไปหาหมอเนี่ยเขาก็แบบแนะนำว่าการนึ่งขวดนมเนี่ยควรจะนึ่งให้ถึง 1 ปีเลย เราต้องทำให้แบบทุกอย่างสะอาดที่สุด ซึ่งการฆ่าเชื้อขวดนมเนี่ยมันก็มีด้วยกันหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้เครื่องนึ่ง หรือการเอานึ่งด้วยซึ้งแบบที่เป็นนึ่งกับเตาแก๊สหรือเอาไปลวกน้ำร้อนเอาใส่แบบถุงแล้วเข้าไมโครเวฟก็ได้ ซึ่งสำหรับบ้านเราเนี่ยก็คือแบบเลือกใช้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมไฟฟ้า ที่สามารถมีฟังก์ชันอบแห้งได้ในตัวจากแบรนด์ Babier ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไมเราถึงชอบแบรนด์นี้มากเป็นพิเศษ ก็คืออย่างแรกเลยนะ คือตัวถังเขาอะใหญ่มาก เขาสามารถใส่ขวดนมที่เป็นคอกว้างเนี่ย9ถึง12 ขวดเลย ก็คือแบบตอบโจทย์ตอบฟังก์ชันกับบ้านเรามาก เพราะบ้านเราเนี่ยคือน้องอะจะกินขวดนมเป็นหลักแล้วคุณแม่ก็ปั๊มนม ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องหาแบบหม้อนึ่งที่แบบใหญ่เป็นพิเศษ ให้ไม่เสียเวลาใช่ไหมคือเราเคยใช้เครื่องนึ่งขวดนมที่แบบนึ่งได้ทีละ6ถึง8ขวดเนี่ยคือมันเสียเวลามาก คือยังไม่ทันนึ่งเสร็จชุดใหม่มาแล้วก็ต้องแบบเอาเก็บปั๊บนึ่งเลยอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยก็คือแบบใส่ได้เยอะมากวันหนึ่งก็คือแบบลดจำนวนรอบในการนึ่งที่น้อยลง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถาดข้างบนตัวเนี้ยก็คือมันใหญ่มาก คือเหมือนแบบเอาไว้ใส่ฝา ใส่ขวดนม ใส่แบบจุกนู่นนี่นั่นได้ ไม่ต้องเอามาวางซ้อนๆกัน ก็คือจะช่วยลดอัตราความเสี่ยงที่เขาไม่ได้รับการนึ่งที่ทั่วถึงเนาะ ข้อต่อมาก็คือหม้อต้มของเขาเนี่ยเป็นเซรามิก สามารถกำจัดคราบตะกันได้ง่าย จริงอยู่คราบตะกันเนี่ยก็คือยังไงมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกวัสดุหม้อต้มเนี่ยที่ให้เหมาะสมกับการกำจัดง่าย ๆ ข้อต่อมาที่เราชอบของเขาเนี่ยคือถาดข้างล่างเขาที่ไว้วางขวดนมมันเป็นสแตนเลสก็คือมันจะคงทนกว่าการใช้เป็นพลาสติกมาก เวลาที่เราใช้พลาสติกอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบพลาสติกหมดอายุการใช้งานหรือยังอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าถาดสแตนเลสที่เขาให้มาอย่างเงี้ยก็คือแบบอายุยาวนานกว่า อีกข้อนึงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์บ้านเรามากเนี่ยเขาก็ยังมีแบบปรับชั้นนึ่งได้อิสระเนี่ยอันเนี้ยเขาใส่ขวดนมได้ถึง 11 ออนซ์ถ้าสมมติว่าขวดนมที่มันสูงเกินไปอย่างเงี้ยเราก็แค่พลิกตัวเนี้ยนะมาเป็นด้านนี้แล้วเราก็ใส่เขาก็จะได้ความสูงของตัวถังอะที่เพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้เราสะดวกเลยขวดนมที่ใส่ได้มากสุดเนี่ยคือแบบไซส์ 11 ออนซ์เลย โอ้สะดวกมากตอบโจทย์มาก นอกจากนั้นแล้ว ถ้าสมมติวันหนึ่งเราเลิกใช้นึ่งขวดนมแล้วใช่ไหมเรายังเอามาใช้ทำอุ่นอาหารทำอาหารให้ลูกได้ด้วยชั้นอย่างเงี้ยเขาก็แบบสามารถซื้อเพิ่มได้เหมือนทำเป็นนึ่งซาลาเปานึ่งขนมไปได้เลยนอกจากเป็นเครื่องแบบนึ่งฆ่าเชื้อขวดนมแล้วมันก็ยังมาทำอย่างอื่นได้อีกเงี้ยทำให้เราอ่ะยืดอายุการใช้งานได้ความคุ้มค่าก็คือเพิ่มขึ้นแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยที่แบบดีคือเป็นหน้าจอแบบระบบดิจิตอลก็คือเราแค่หมุนจออย่างเงี้ยแล้วก็กดได้เลยเป็น touch screen สะดวกมากไม่ต้องมากดปุ่มไม่ต้องห่วงว่าปุ่มจะพังแบบกดไปแล้วปุ่มจะจมหรือเปล่าหรืออะไรซึ่งโหมดการใช้งานของ Babier เนี่ยก็คือมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะ6ฟังก์ชันฟังก์ชันที่ 1 คือฟังก์ชันที่เป็นนึ่งแล้วก็อบแห้งในตัวก็คือจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการนึ่งและอบแห้งโหมดที่ 2 คือโหมดนึ่งฆ่าเชื้อด้วยความรวดเร็วก็คือจะใช้เวลาประมาณ10นาทีแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ได้แบบอบแห้งนะก็คือมาก็จะยังเป็นหยดน้ำอยู่แล้วก็โหมดที่3เนี่ยก็คือโหมดอบแห้งเราก็เลือกแบบเวลาได้ว่าถ้าแบบเราใส่ของเยอะของน้อยก็แล้วแต่เรา10นาที30นาที60นาทีโหมดที่4คือโหมด steam อาหารเราไว้แบบนึ่งซาลาเปานึ่งขนมจีบอุ่นอาหารแบบอุ่นอาหารลูกที่แช่แข็งไว้อย่างเงี้ยก็สามารถเอามาทำได้ในเครื่องนี้อย่างที่เราบอกไปว่าสามารถซ้อนชั้นเพิ่มได้ก็เนี่ยสะดวกมากโหมดที่5ก็คือโหมดที่เป็น dehydrate เป็นการดึงความชื้นออกจากพวกอาหารโหมดของการถนอมอาหารนั่นเองเช่นเราเอาผลไม้มาแล้วก็เราทำ dehydrate เป็นขนมไว้ให้ลูกกินแล้วก็โหมดสุดท้ายที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยคือโหมด Keep Dry มันเป็นโหมดที่แบบหลังจากที่เรานึ่งแล้วก็อบแห้งเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะเหมือนแบบขึ้นเป็นเลขไว้จะมีเวลา keep dry 24 ชั่วโมงเนี่ยเก็บอุณหภูมิรักษาอุณหภูมิให้แล้วเขาก็จะแบบทุก4ชั่วโมงเขาก็จะไล่ความชื้นออกจากเครื่องเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือขวดนมหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีอายุ 24 ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราเอาเก็บไม่ดีอย่างเงี้ยอาจจะแบบแบคทีเรียโตได้เร็วขึ้นแต่ว่าอยู่ในเครื่องเนี้ยก็คือสามารถปลอดภัยมั่นใจได้ว่าเอ้ยอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแบบจะหยิบใช้เมื่อไหร่ก็มาหยิบถ้าไม่ได้หยิบใช้เขาก็จะกำจัดความชื้นให้ไปเรื่อยๆก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้นะก็คือเขาชื่อรุ่นว่า Babier BR-0989 ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้ก็สำหรับใครที่แบบกำลังลังเลเราก็แนะนำมากตัวนี้ลองไปติดต่อคุยกับเขาในเพจก่อนแบบคือเขาพร้อมให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำเรามากๆสำหรับเราอะตัวเนี้ยคือแบบเหมาะสมกับบ้านเรามากก็แบบครั้งแรกที่เราเอามาวางที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เราเดินมาถามว่าเอ้ยนี่คือเครื่องอะไรมันเหมือนเป็นแบบเครื่องที่แบบดูสวยดูเหมาะกับบ้านไม่ได้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ EP หน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะบ๊ายบาย